รถของคุณสันนะครับ Kawasaki Versys 300 นะครับ กันถังน้ำมันตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นสแตนเลสนะครับนี่
แต่ก็ยังไงไม่รู้แล้วช่วงนี้เงียบๆสถานการณ์
ตัวเล็กก็มาแล้วแล้วก็แตงโมนะครับณตอนนี้ โอ้โหเสียงนี่เล้าใจกว่าเพื่อนเลย
เขาใหญ่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
900 นะครับ 900 GT ด้วยนะครับ GD 110 นะครับ Suzuki นะครับก็ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนี่ยสมาชิกของวิกฤตอ่ะ
นี่ไงเทกระจาดกาแฟมาได้แล้ว
อ๋อ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพี่เป๊กแอดมินช่องแมงงอด ชาแนลกันอีกครั้งแล้วนะครับกับวันพักผ่อนสบายๆวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 นะครับแอดมินก็อยู่ที่ร้านกาแฟร้านประจำนะครับที่เยื้องๆปตท.พยอมนะครับวังน้อยพระนครศรีอยุธยาของเรานี่เองนะครับกับวันนี้จิบแฟแลรถนะครับทุกคนวันนี้แอดมินก็มาสายนิดหน่อยนะครับนัดเพื่อนๆไว้ประมาณ 8 โมงตอนนี้แอดมินมาถึงก็ 8 โมงครึ่งนะครับกลุ่มของพี่เด่นนะครับเมื่อสักครู่ที่เห็นนั้นแกก็ ออกไปก่อนแล้วนะครับแกมากินกาแฟแล้วก็ออกไปก่อนแล้วนะครับแกก็จะไปทำบุญที่ ศูนย์ น่าจะเป็นเด็กพิการซ้ำซ้อนที่จังหวัดนครนายกนะครับก็เลยได้ทักทายกันแค่เล็กน้อยนะครับเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้สมาชิก ของเราก็มากันแล้วหลายคันนะครับคันนี้ก็เป็นรถ Royal Enfield Classic 350 คมเรสนะครับของพี่สิงห์นะครับ แล้วก็คันต่อมาที่ลงจอดเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นรถของแอดมินเองนะครับ Bajaj Dominar 400 อีกหนึ่งคันนะครับรถของคุณสันนะครับ Kawasaki Versys 300 นะครับ แล้วก็ ข้างหน้าของเรานี่ก็เป็นรถของสมาชิกใหม่นะครับ Royal Enfield Classic 350 Chrome Red อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็แต่งมาสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็จะออกเป็นแนวแฮนด์ยกสูงคล้ายๆ chopper เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบาะนะครับ น่าจะเรียกว่าเบาะขนมปังนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ กันถังน้ำมันตรงนี้ด้วยนะครับที่เป็นสแตนเลสนะครับนี่ สวยครับสวย คลาสสิก 350 นะครับ แต่งยังไงก็สวยดูดีแล้วก็คลาสสิกนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นรถของพี่กฤษนะครับ Royal Enfield Classic 350 Halcyon Grey คันนี้นะครับ ยังหล่อยังเท่ยังสะอาดยังใสๆเหมือนเดิมนะครับ
เบตงน่าจะรอบนึง
นี่นะครับบรรดาสมาชิกของเรา
บ้านเราอยู่นครศรีเหรอ
ครับ ตามธรรมเนียมครับมาถึงแล้วก็แจกสติกเกอร์
พี่ปีหน้าพี่กับ พี่เอ๋ว่าจะไปอยู่เนี่ยเบตง แผนไม่ได้
ก็เดี๋ยวจะอัปเดตบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้จิบแฟแลรถนะครับ ไม่รู้กาแฟของแอดมินได้หรือยังนะครับ โอเคโอเค ไหนนี่เหรอ ได้
มาที่ยูโร
ก็มาช้าก็ได้แก้วกระดาษไปนะครับไม่เป็นไร
ประมาณกี่วัน ประมาณวันไม่กำหนดก็คือ ยาวสุด
เดี๋ยวเอากาแฟไปรับประทานก่อน นี่นะครับ กาแฟของเราคาปูชิโน่วันนี้ก็ไม่ได้แก้วเซรามิกนะครับ เป็นแก้วกระดาษแบบนี้
แต่ก็ยังไงไม่รู้แล้วช่วงนี้เงียบๆสถานการณ์ มาคุกเงียบๆมาก
ตอนนี้ก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกสักครั้งนะครับ ในตอนนี้ 9:30 นนะครับ กับสมาชิกของพวกเรานะครับ คันนี้ก็เป็นบาจาจโดมิน่า400 ของพี่พงษ์นะครับสุรพงษ์ พี่สิงห์ก็ยังอยู่นะครับคลาสสิก350 แล้วก็โดมิน่า400 นะครับของแอดมิน เวอร์ซี300 ของคุณสันนะครับ ก็ยังอยู่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ มี GS F800 มาเพิ่มเติมอีกคันหนึ่งของคุณนัทมงคลวัฒน์นะครับ ตอนนี้สมาชิกก็กำลัง ลุมๆกันอยู่เลยนะครับ กับรถคันนี้ สวยงามลงตัวครับสำหรับสายทัวริงแต่งมาเต็มๆ
จอดมั่วซั่วไม่ได้แล้วปั๊มหายยุ่งเลย
คลาสสิก2คันนะครับ Chrome Red แล้วก็ คลาสสิก Halcyon Grey นะครับ เฮียเดียวกับพี่สิงห์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังแซบกับซาลาเปา ขอบคุณครับ นี่นะครับเฮียซื้อซาลาเปามาฝากด้วย แล้วก็ตัวเล็กก็มาแล้ว แล้วก็แตงโมนะครับณตอนนี้ เฮียก็เอารถยนต์มานะครับ เดี๋ยวเฮียก็จะไปทำธุระที่สระบุรีต่อนะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ไม่มีแล้วนะที่อุทัย <laughs> ขอดูสถานการณ์ก่อน ว่าจะไปที่อุทัยกัน แต่ดูสถานการณ์น้ำก่อนเฮียเพราะว่าตอนนี้เขาปล่อยน้ำมาเยอะ แถวเนี้ย
เพิ่ง ที่อุทัยแรง
หน้าบ้านพี่อะโม โค้งที่มันเป็นน้ำที่มันต่อจากเนี่ยเฮียจากต่อจากเจ้าพระยาน้ำปิ่มแล้วอะ
โอ้ยไม่เหลือตรงโค้งนั้นน่ะ
เอาของใครครับของใครโกโก้
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่เหรอเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่อ่ะ ก็เลยยังไม่ไปไหนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่อยู่แล้วน้ำมันมาแฟนจะทำอะไรไม่ได้ไงทำอะไรไม่ถูก เพราะแมวอีก10 ตัว
พ่อก็เอาอันเนี้ยออกจากถุงที่
ออกแน่
แล้วอันนี้ไว้ข้างล่างจะได้เป็นถุงขยะ
ต้องให้สอนเดี๋ยวปวดเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ถ้าปล่อยเอาไว้แมวลอยคอแย่
เออ
แล้วมันมาไม่น่านี่หรอกแต่มันก็มามันอันตรายตรงนั้นตรงบ้านพี่เปียกเขาไม่เหมือนของเรานะพี่เก่ง
มันต่ำ
คือของเรายังรอได้ถ้าพี่เปียกท่วมของเราก็รออีกสัก2 อาทิตย์
เออ
เดี๋ยว
เหมือนปี54ประมาณอารมณ์ประมาณนั้น
โอ้ของผมปี54หมู่บ้านนั้นน่ะเหลือแต่หลังคา มันต่ำ ต่ำกว่าถนนเยอะตอนเนี้ย ก็เลยเดี๋ยวอาทิตย์หน้ายังไง one day trip ดีกว่าพี่
นี่
สระบุรีไหม
ปาจีนเนี่ย
ปราจีนได้
ตรงนี้เนาะ
โอ้โหตกไม่งามๆกันเลย
ไปดูสิริใช่ได้ไหม
ปราจีนก็ดีนะ
เราไปสระบุรีกันไหม
แล้วไม่ใช่ไกลแค่ชั่วโมงกว่าเอง
อืม
มันยังไม่ออกปาจีนเลยนะมันวิ่งเข้าไปมันวิ่งไปเส้น
อืม
อันนี้ใส่ถุง
ปากพีป่ะพี่ปาจีนมันก็ไปเส้นปากพีป่ะใช่ไหม ชั่วโมงนิดๆเอง
น้ำตกเยอะน้ำตกเยอะปราจีนอ่ะ
น้ำตกที่
ผมก็อยากไปเห็นเขาแชร์มาเยอะอยู่นะ
วิ่งไปทางวังบอนวิ่งทางบ้านในดอนอ่ะ โอ้โหแม่งทางมันสวยมาก
เห็นเขาแชร์มาอยู่แต่ว่าทางเข้าอ่ะส่วนใหญ่น้ำตกตอนเนี้ย
นั่งเลยนั่งเลย
คนมันไม่ค่อยไปเที่ยวไงแล้วมันก็เลยรกๆหน่อยแต่ว่าเข้าไปก็สวยอ่ะ
สวยข้างในตรงนั้นมันสวยสวยมาก
อืม ทางเข้าอาจจะรกๆหน่อยแต่ไปได้ พี่ก็หามาเลยว่าจะไปตรงไหนได้หมด
ถามไอ้เจ้าดีมนี่ดีมไปคุยมา นึกว่ามี
น่าไปขับรถเล่นเพราะว่าช่วงนี้ก็นั่นแหละฝนตก บรรยากาศดีน้ำเยอะ
มันมีอยู่สองน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งก็สวย
เฮ้ยเดี๋ยวยกมาต่อเลยไหม
น้ำตกวังบ่อ
อืม
ที่เขาโพสต์กันบ่อยๆนะน้ำตกวังบ่อ
อ่าไปไป
ว่าสมาชิกมาอีกเยอะอยู่
แล้วก็มีวิหารพระโพธิสัตว์กวนอิมก็สวย
อืม
นี่ออฟฟิศมันมีอยู่2 คัน
สวัสดีครับท่านประธานสายทัวริงสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อ่ะเฮียเฮียดันตูดให้หน่อย
เดี๋ยวผมจะไปเอา
โอเคโอเคลงก่อนดีพี่ลงก่อนไหม โอ้โหเสียงนี่เล้าใจกว่าเพื่อนเลยอะ
เขาใหญ่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
ขึ้นไม่ได้แล้วเขาใหญ่อะ
น้องไป ได้มาจากแบบนี้เลย ผมได้มาจาก แกไปล้างรถมาแน่เลย
ล้างรถล้างรถ
เราวะ
ล้างรถ ไปล้างรถมา ตอนนี้ท่านประธานสายทัวริงเข้ามาแล้วนะครับพี่ศิวะ
ครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการยังไหว้สวยเหมือนเดิม อีก3 ปี อีก3 ปีเดี๋ยวจะให้สมัครสสแล้วก็มีสมาชิกอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเวอร์ซิสพันนะครับตัวนี้ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยทีเดียว นี่นะครับอัปเดตบรรยากาศล่าสุดเวลาเกือบประมาณ 10 โมงนะครับทุกคนกับจิบแฟร์แลรถ โยโรคลับโซซ i ตี้ไทยแลนด์ ถอยมาครับถอยมา โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่สมาชิกมาอีกหนึ่งคันนะครับ Tracer 900 สวยงามมากๆเลยทีเดียว วันนี้ก็สมาชิกมาค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อสักครู่นัดนวนครก็มาแล้วนะครับทุกคน กินกาแฟนะครับกาแฟอร่อย <laughs> ลองมาครับ มาได้ครับมาได้ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่ามากินกาแฟกันมานั่งเล่นที่นี่ก็จะลงไปในเพจครับ โยโร คลาสสิกคลับ เข้าไปดูได้ไปตามได้ครับ กาแฟก็ไม่แพงด้วยกาแฟก็เป็นร้านของน้องที่อยู่ในกลุ่มกันนี่แหละครับ แก้วละ40-50อร่อยเขาชงอร่อยเขาเป็นสายแคมป์ เขาชงไปชงมาแล้วเพื่อนบอกว่าอร่อยเขาก็เลยเปิดร้านเลย ณเวลานี้นะครับก็มีสมาชิกเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับอย่างคันนี้ก็ Yamaha Tracer 900 นะครับ 900 GT ด้วยนะครับ เพิ่งมาเมื่อสักครู่ก็เป็น เพื่อนๆของพี่พงษ์นะครับแกชวนมา ก็อัปเดตบรรยากาศให้ดูอีกทีนะครับวันนี้ก็รถค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสมาชิกของเราก็มากันเยอะนะเมื่อสักครู่ก็มีน้อง GD 110 นะครับ Suzuki นะครับก็มาดู ประสบการณ์การใช้รถนะครับ แนวทางของรถรุ่นต่างๆนะครับ มาสอบถามครับน้องก็สนใจในส่วนของ Royal Enfield Classic 350 อยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆของเราสมาชิกของเราก็ขับรถมากมายหลายรุ่นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะมาสอบถามในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกในรถรุ่นต่างๆ ก็มากันได้เลยนะครับ ทุกคน พวกเราก็จะมากัน ในช่วงวันอาทิตย์ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามี meeting ที่ร้านกาแฟแบบนี้จิบแฟแลรถที่ 116 Coffee Bar นะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะลงให้ในเพจนะครับ Euro Club Society Thailand นะครับ สามารถติดตามกันได้เลยนะครับ
วันนั้นไปแล้วพี่เจอคันนึง
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
จับชุบเลยเหรอจับชุบ แล้วผมก็
บายเฮียขับรถดีๆครับ ครับ
ขอบคุณค่ะแถมเลี้ยงข้าว
ไปแล้ว เป็นเด็กดี
เดี๋ยวถอดอันนี้
ไป นั่งรถดีๆนะลูก
เจอกันที่หน้าค่ะ
<laughs> น่ารัก <laughs>
สวัสดีค่ะ
เสียงท่อเพราะมากเลยรถแก ก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ สมาชิกของเราก็เตรียมตัวจะแยกย้ายแล้วนะครับ ก็มีสมาชิกส่วนหนึ่งแยกย้ายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับทุกคน ในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับ อาจจะมี one day trip นะครับสำหรับพวกเรากลุ่ม Yolo Club Society Thailand นะครับ บรรยากาศณตอนเที่ยงเวลานี้นะครับ บอกได้เลยว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ลมแรงมาแล้วนะครับณตอนนี้ก็เลยต้อง รีบแยกย้ายกันก่อนนะครับ จริงๆแล้วก็อยากจะนั่งอีกสักพักนะครับ แต่บรรยากาศเริ่มไม่เป็นใจแล้ว <laughs> นี่นะครับ สมาชิกบาจาโดมิน่า400 ของเรา พี่พงษ์
วัดคลองขวางก็เลยไปหน่อยไม่ใช่พี่ผม ใช่ไหมเส้นเดียวกัน วัดโบสถ์ดังมากแล้วคน
ไปพี่ขับรถดีๆครับ ไป ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ไปพี่ไปลมแรงแล้ว
ต้องมีออกพูดในทุกครั้งเลย แน่นอนพี่แน่นอน
เดี๋ยว
งานผมใกล้เสร็จแล้ว
อาทิตย์หน้าไปทริปไหนค่อยว่ากัน
ถ้างานผมเสร็จที่นั่งยาว ผมกลับบ้านผมก็เลี้ยงหลาน ว่าออกมาแล้วนะ โอ้รถเยอะเลยพี่
เยอะ
นะครับ
ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับสัปดาห์นี้รถเยอะมากๆสมาชิกมากันเยอะมากๆก่อนหน้านี้มากันที่เต็มที่ก็
เยอะมากเลย อืม
ไม่เกิน10 คัน
หลากหลายมากวันนี้
วันนี้โหเยอะมาก
เนาะ หลายคันแล้วก็หลายยี่ห้อหลายรุ่น
เป็นอะไรที่ อบอุ่นแล้วก็มีพี่ที่มาจากสัตหีบแวะมาทักทายเราด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้สมาชิกไปกันก่อนเดี๋ยวแอดมินก็จะไปคันสุดท้ายนะครับ สำหรับสมาชิกคันสุดท้ายตอนนี้ก็เป็นพี่พงษ์นะครับ
ผมจะไปซื้อปลาต้มเค็มที่วัดโบสถ์
อ๋อวัด
อำเภอสามโคก
อ๋อสามโคกตรงนี้ไม่ไกล
สามโคกออกไปทางเส้นด้าน
บางบัวทอง
ออกด้านหลัง ธรรมศาสตร์
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าไม่ได้ไปไหนก็เดี๋ยวไปขับรถเล่นกันพี่เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมแชร์ลงไปในเพจอะไร
ได้ครับ ได้เลย ให้ล้อหมุน พอรถจอดมันจะรถมันจะพัง
ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นั่นแหละพี่
เราต้องล้อหมุนบ่อยๆ
ไอ้พวงมา
เติ
เจ้าของร้านเพิ่งมา
มสารหลักอะไรนะ สารตั้งหลัก
เอาอะไรมาส่งอ่ะเอาอะไรมาส่ง
สวัสดีครับ
<laughs> น้องพวงน้องพวง
อ๋อดีค่ะ
อันนี้พี่พงษ์พี่พงษ์
สวัสดีครับ
สับปะรดมาส่ง
วันก่อนก็มาเจอกัน
ได้พี่ ว่าเมฆ
แฟน เจ้าของร้าน
ผมจะแต่งตัวช้านิดนึง
ก็เมื่อสักครู่นะครับพี่พงษ์สมาชิกคันสุดท้ายก็เดินทางกลับไปแล้วนะครับแล้วก็ในตอนนี้แอดมินก็จะเดินทางกลับแล้วด้วยเช่นกันนะครับยังไงแล้วก่อนจากกันในวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แมงงอชาแนลกันด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในทริปหน้าสวัสดีครับ พี่ไปแล้วนะ
กาแฟหมดแล้วเนี่ย
ไป <laughs> ปิดร้านพอดีเลย
โอ้โหหมดพอดีเหลือแก้วเดียว
<laughs> ไป ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมไปเอาไทอัมนะ
โอ้ยอยู่แล้ว
<laughs> ราคาดีด้วย
ไม่มอง
<laughs>